วันนี้นะคะ เราเก็บเห็ดได้แค่นี้นะคะ มีเยอะมากแต่เราเก็บไม่ไหว เพราะว่ามันไม่มีเวลา มันไม่มีตะกร้าใส่นะคะ เราคิดว่ามันไม่เยอะ โอ้เยอะมาก ป่ากว้างใหญ่ไพศาลสวยงาม มันดอกใหญ่มากคุณผู้ชม ใหญ่จริงๆ เก็บยังไงเนี่ยสาวขึ้นมา นี่ใหญ่มาก อัน What you do?
Plocka svamp.
Svamp.
Ja.
Vad heter namn?
Den här heter eh, här. Det är mm,
Trattkantarell.
Sixten.
ฮะ
Sixten.
Sixten.
Nej, trattkantarell. Just kidding you, mamma.
อ๋อเห็ดดำ อืม ลูริดหวะ
Ja, det är rätt så skönt att komma ut i skogen, tycker jag.
อ๋อ
Men det är mycket mygg.
อ๋อ
Fast det ser du inte på video.
โอ้ ดูฮอมีแก่
Mm.
Jättefin วะ
Jättefint!
อืม เห็ด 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 เห็ดอีกแล้วเห็ด นี่ก็เห็ด เห็ด เห็ด นี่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 ยาวไปเลยจ้ะ ยันนี่เลย นี่เห็ด เห็ด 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 นี่คือเรากำลังมีปัญหานะคะ ตะกร้าสองตะกร้าของเราเต็มนะคะ ล้นไปด้วยเห็ดนะคะ และเห็ดที่ยังไม่ได้เก็บเนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ยาวเลยค่ะ ยาว ยาวมาจนถึงตรงนี้นะคะ ยาว ยาว มาตรงโขดหินนะคะ ตรงนี้อีกนะคะ แล้วก็ยาวไปนู่นไปไกลเลย มองไม่เห็น คือปัญหาของเราคือ แถวนี้มีหมดเห็ดหมดเลยแต่เรามองไม่เห็น ปัญหาตอนนี้คือสองตะกร้าเต็มแล้วค่ะ ขี้เกียจไปเอาถุงที่รถนะคะ ต้องเดินไกล โอ้โหไม่อยากจะเอ่ยเลยค่ะ ปัญหาของเรา เห็ดเยอะมาก
Mosquito.
Beautiful.
ดอกเห็ดใหญ่ๆ เดี๋ยวจะเก็บให้ดู นี่ มันจะเป็นแบบนี้ต้องรื้อ รื้ออ่า มอส รื้อหญ้าออก รื้อออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บ เก็บแบบนี้ นี่ ก็จะสวยๆแบบนี้ล่ะ มันจะขามันจะหัก เราก็ค่อยๆเก็บ เก็บแบบนี้ เก็บแบบนี้ ค่อยๆเก็บ เยอะค่ะ ทางนี้ก็มีนี่ นี่ตรงนี้ เยอะมาก นี่ เห็ด เห็ดทั้งนั้นเลยจ้า นั่นก็เห็ด ไปทางนี้ ทางนี้ก็เห็ด เห็ดทั้งนั้นเลยจ้า เห็ด เห็ด เห็ดดำ สุดยอดเลย